สับบักหุ่งไปเม้ามอยไปค่ะ อันแพงคักแพงแน่ค่ะ ของตอนนี้แหมดีใจหลายเด้อค่ะ คลิปแรกของ Madame Fondu เพิ่งมีครกค่ะ เพิ่งไปถอยครกมาค่ะ <laughs> มาค่ะ
ข้าวปุ้น
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับเปิ้ลค่ะ ช่อง Madame Fondu ค่ะ วันนี้มาในธีม Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas สวยไหมคะ ส่วนวันนี้เราจะกินพาพายาป๊อกป๊อกค่ะ พี่น้องเอ้ย สิเม้ามอยให้ฟังเด้อค่ะ ไปซื้อบักหุ่งมาแหม เนี่ย อ่ะ บักหุ่งหน่วยแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง อ่ะ ต่อมานะหน่วยแค่นี้ 16 ยูโรค่ะ สิบอกให้ 16 ยูโรจุด 50 เซนติม ขอโทษด้วยค่ะ เป็นเงินไทยราคา 630 กว่าบาทค่ะ โอ้ย สิเป็นบ้าตายค่ะ แพงคักค่ะ แต่ว่าก็ซื้อนะคะ เพราะอยากกิน ช่วงเทศกาลก็เลยแพง เปิ้นว่า แล้วเปิ้นก็ถอยป้ายแดงมาด้วยนะคะ ถอยครกค่ะ ขี้เกียจคลุกแล้วค่ะ เย้ ดีใจได้ครก <laughs> 6 ยูโรนะคะ 6 ยูโร 50 เซนติม ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ 400-500 แล้วนะคะ ประมาณนี้ โอ้ย มาค่ะพี่น้อง มากินพาพายาปอกๆ นำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้สิกินแบบฉลอง Merry Christmas นะคะ เป็นตำซั่ว เย้ สับบักหุ่งไปเม้ามอยไปค่ะ อันแพงคักแพงแน่ค่ะ ของตอนนี้แหม แต่ว่าพันก็อยากกินเนาะ แพงแต่ก็อยากกิน โอ้ย 16 ยูโร ข่อยสิกินสักประมาณสามสี่ครกเลยล่ะค่ะ <laughs> อร่อยดี สาม บักหุ่งนี่เปิ้นนะสิเป็นคนบ่มักขูดเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นคือเปิ้นบ้างค่ะ เปิ้นสิสับเอาเด้อค่ะ บ่มักขูด ขูดแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันบ่ค่อยแซ่บเนาะ ตอนบักหุ่งก็สิบ่งามเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย โคโลเคเล นี่ค่ะ ประมาณนี้ <laughs> ส้มตำค่ะ จ้า ทีนี้มาตำส้มตำนำกันเด้อจ้า มาตำส้มตำกับเปิ้นจ้า คลิปนี้เปิ้นมีครกค่ะ ดีใจหลายค่ะ ไปถอยครกมาค่ะ ตั้งแต่อัดช่อง YouTube มานะคะ นี่คือคลิปแรกค่ะ ที่มีครกก็ได้สิมาตำโซนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มา ก้มลงค่ะ ก้มลงค่ะ ก้มลง ก้มลงนะคะ สิพาตำ มาจ้า เออ ครกแล้วค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะ ตำไปค่ะพี่น้อง เบิ่งพริกค่ะ ใส่หลายๆ เลยค่ะ พริกค่ะ ลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ มีแฮงคัก ดีใจคักพี่น้อง ครั้งแรกที่มีครกค่ะ ดีใจคักเด้อ ปกตินี่ข่อยโขลกใส่แต่นำกะละมังเป็นหยังวะ เราก็ต่อกับนี่แล้วค่ะ มันเผ็ดบ่พอเนาะ พริกแห้งค่ะ ช้อนหนึ่งพอ <laughs> ฟินเวอร์ค่ะ โอ้ย พี่น้อง ผัวข่อยก็กวนกวนเด้ เออ จะแม่นกวนคักกวนแน่ อ้าว ตำบ่แล้วเทีย เห็นบ่ ลืมแล้วใส่หยังแน่ล่ะบัดนี้ ใส่หยัง อ๋อ ใส่บักเขือ โอ้ยเนาะ ใส่บักเขือเด้อค่ะ โอ้ย ดีใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีแนวเฮ็ดอันมีดคมแล้วแหม เนี่ย มีแนวเฮ็ดมีดคมแล้ว คมคักบัดทีนี้ โอ้โห คมได้ใจบักเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปตามมักค่ะ ส้มตำเปิ้ลมีอะไรไม่มากหรอกค่ะ นี่สิพามาเฮ็ดตำป่าแซลมอนเด้อค่ะ ตำป่าแซลมอนค่ะพี่น้อง ใส่มันไปค่ะ ตำป่าแซลมอนนะคะ อ่ะ ที่นี่กะขาดบ่ได้เลยค่ะ ชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> หัวอกหมดแล้ว น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนเนาะ วันนี้เปิ้ลใส่ปลาร้านางฟ้านะคะ นี่ค่ะ เอาไปเลย ปลาร้านางฟ้าค่ะ ปลาแดกนางฟ้าค่ะ น้ำปลานะคะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ข่อยมีแฮง ข่อยมีครก โอ้ย มันข่อยได้ยินเสียงครกเล็กครกเล็ก ข่อยดีใจแฮงหลายเด้อ ใส่เส้นลงไปนะคะ เปิ้นสิใส่แครอทนิดนึง ต่อด้วยนี้เลยจ้า เฮ้ย หน่อไม้ ผักกาดดองค่ะ โอ้ย ครกข่อยมันหน่อยตัวนี้นะ แค่นี้มันก็เต็มแล้ว ต่อไปนะคือ ใส่ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นเข้าไป เปิ้นนึกอยากกินตำป่าแหม มื้อนี้ คันใส่ข้าวปุ้นแล้วก็คนเอาเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้าวปุ้นสิแตกคันตำแหม พอติโต น้ำลายข่อยหักละ หกละ ข่อยอยากกินมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้อนี่เมนูนี่ ใส่ถั่วงอกเนาะ ตบท้าย มาแบบที่นี่มายั่วๆนำกันเด้อ ตามมาค่ะ มากินค่ะ มามามา โอ้ย พี่น้อง แดงพวนมวนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับเปิ้ลค่ะ ช่อง Madame Fondu EP ยั่วๆนะคะ อาหารอีสานพาเพลินค่ะ ส้มตำนะคะ ตำป่าใส่แซลมอนเนาะพี่น้อง มาค่ะ ยั่วๆนำกันนะคะ ก่อนอื่นยั่วๆนำกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ EP คริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสตำป่าค่ะ <laughs> มา มา กินนำกัน ซิมเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ กินผู้เดียวแม่ เนี่ย เส้นพี่น้อง เส้นข้าวปุ้น เบิ่ง แซ่บ ความเผ็ดบ่ต้องเว้าเด้อ ความเผ็ด สุดยอด แซลมอน ใหญ่ๆ เป่งๆ พี่น้องเอ้ย มา ยั่วต่อค่ะ ข้าวปุ้นอ่ะ สุดยอด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง แซลมอนใส่น้ำปลาแดก มันแซ่บ ผักกาดดองหน่อไม้ดองค่ะ สุดยอด ถั่วงอกกับผักกาดดองเนี่ย พี่น้อง เผ็ดคัก ถั่วงอก หน่อไม้ผักกาดดองค่ะ แบบ ถั่วงอก ทอดตับค่ะ แก้เผ็ด ค่ะ โพดโพค่ะ สุดยอด กินครับ Merry Christmas ค่ะ <laughs> แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง แซลมอนน้ำปลาแดก ตำป่าสะใจค่ะ จ้ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะคะ เปิ้ลขอลาไปเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Madame Fondu ค่ะ EP นี้ไม่มีอะไรมาก Happy Merry Christmas นะคะ Everybody ค่ะ ทุกๆคนนะคะ FC ที่น่ารักทั้งหลาย Merry Christmas ค่ะ โนเอลนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ